ครับ ดอกความงามนี่ครับแต่ว่าบ่ได้ใหญ่ปานใด มีดบ่ได้เอามานำ เก็บนี่ไปเลยครับเนาะ ดอกความงามครับ อืม งามคักงามเนี่ย ดีครับพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องมาจอบเบิ่งเห็ดครับ อยู่แถวคลองไม้พาดครับมาเบิ่งครับมาจอบเบิ่ง มาฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับว่ามันสิออกบ่ออก อ่ะมาดูน้ำกันครับว่ามันสิออกบ่ออกมื้อเนี่ย มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับไม้คลองไม้พาดครับ ริมคลองไม้พาด ถัดไปทางพุ่นก็เป็นคลองไม้พาดครับ จันทบุรี มาจอบเบิ้งเรื่อยๆครับ โอ้นี่ครับพอแล้วครับ ดอกงามๆ โอ้ยดอกแรกครับแหกมัน โอ้นี่ครับ มาทางนี้ครับเนี่ย ตายังกับมีดกับบ่ได้เอามาครับมาส่งงานเลยแวะมาเบิ่งครับ ว่ามันสิออกบ่ งามครับ ตายังกับบ่ได้มาครับมีแต่ถุงยางครับ มาจากสงพ้อยครับเห็ดพ้อยอยู่จันทบุรี เริ่มไปเริ่มมาสิได้แกงอยู่ติ เริ่มสิเห็นเริ่มสิเห็นเห็ดแล้ว ครับ ดอกตะปอแตะแปะ ดอกงามๆครับ โอ้ดอกน้อยๆก็หลายอยู่ โอ้ยดอกน้อยๆ เขี่ยถึก โอ้ย มาสีเบาดอกครับปกไว้ก่อน กำลังสิออก น้อยครับโอ้ยหมูนี่ โอ้ยเป็นฝดอยู่ครับ เอาปกไว้ก่อนปกไว้ บ่เอา น้อยครับเนาะ เอา เห็นแล้วก็เอาซะ น้อยครับเว้ย ครับ ดอกความงามนี่ครับแต่ว่าบ่ได้ใหญ่ปานใด มีบ่ได้เอามานำ เก็บนี่ไปเลยครับเนาะ ดอกความงามครับ อืม งามคักงามเนี่ย อืม ที่ได้แกงอยู่ครับบัด ได้แกงน้อยแล้ว โอ้ยดอกน้อยๆ เปิดเห็นเดียวก็เอาตัวเนาะ เดี๋ยวมันจะตายที่เก่าโอ้ย อืมปกไว้ครับ โอ้ยดอกปอตะปอแตะแปะนี่ครับดอกเป็นนะฮักเป็นนะฮัก นั่นเจ้าของเบาคนอื่นไม่เห็นเก่าคือเก่า เบิ้งครับนี่พี่น้องเพิ่นว่าหาเก็บเห็ดคือกันเนี่ย แม่งเนี่ย
นี่ได้แล้วนี่มาเบิ่งเร็ว
ดอกแรกติเนี่ยเฮ้ยดอกได้ได้พอแกงไป
แม่นดอกแรก โอ้ยได้สองดอก
เตี่ย เอาคือยังเสียงเคลียร์กับเคลียร์เนี่ยเด้
คนเสียไหม เจ้ามาจุดปลาเห็ดหยังเฮ็ดเลย
นี่ครับ พี่น้องมาหากินกันครับพี่น้องเฮาบ้านเฮามาแต่สารคามกันเนี่ย เนี่ย โอ้ยได้หลายเติบโตตัวเนี่ย ว่างจากเหตุการณ์ในงานก็มาจังซี่แหละครับ
เนาะนาตี้เนาะได้สี่หาดอกเพราะว่าไฟมันไหม้เบิดเลยหมองนั่น
โอ้ยแนวไฟใหม่เนาะ โอ้นั่นครับพี่น้องเบิ่งกับมาครับเบิ่งรถซ้ำไปตลาดนัดรถ
เงินท่านเนี่ยหา
นี่ครับพี่น้องเบิ่งกับมาหาเก็บเห็ดเกลือนเนี่ย ไปเบิ่งเขาไป
เบิ่งให้หยังอยู่เขา
เดี๋ยวจักแล้ว
โอ้ยบ่แม่นมีแต่ห้อยเจ้าเบิ่งเฮ็ดขากรอบสิเด้อน่ะ
อืม อืม เออไปเบิ่งไปเขามันแห้งโพดน้อยอยู่เขาก็ได้
เขาก็สิบ่แม่นมีแต่ห้อยเจ้า
นี่ครับ พี่น้องบ้านเฮาครับมาสู่การสู่งานอยู่จันทบุรีก็มาหาเก็บเห็ดเนี่ยครับเนี่ย
เออ
อ่านข้ามไปหันก็ไปคล้องไม้พาดครับเนี่ย อ่ะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งล่ะ ข้าวมันกับหัวตาออกเนาะหัวตาออกมื้อนี้แหละครับเนี่ย นี่ครับมาทางนี้ก็เป็นของใบพาดครับ ก็พอได้แกงครับเนี่ย ได้แกงน้อย มันนั่นพี่น้องเพิ่นก็มาหลายอยู่แต่มันดอกน้อยๆครับมันบ่ได้ออกดอกไง ก็เอิ้นมันบ่ได้ออกเต็มที่ เอาคลิปนี้ก็มาอัปเดตเรื่องเห็ดให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้แหละครับ ก็พอได้แกงครับอ่ะติดตามคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ